เข้ามาได้ยังไง และเข้ามาทำไมเนี่ยฮะ
มาขึ้นหา
ยังจะมีหน้ามาพูดอีก
กระหม่อมฉันล้อเล่นพะยะค่ะกระหม่อมฉันมีธุระก็เลยต้องมาเข้าเฝ้าองค์หญิงจันทราลัยตอนนี้นะพะยะค่ะ
มีธุระอะไรดึกดื่นป่านนี้ แล้วเข้ามาที่นี่ ไม่มีใครเห็นได้ยังไง ฮะ
ไม่มีใครเห็นกระหม่อมฉันหรอกพะยะค่ะองค์หญิง ที่กระหม่อมฉันบุญพา เสี่ยงตายมาพบองค์หญิงตอนนี้เนี่ย ก็เพราะว่า กระหม่อมฉันบุญพา อยากจะมาขอร้ององค์หญิงจันทาไร เรื่องพี่จันแจ่มนะพะยะค่ะ พี่จันแจ่มนะไม่รู้เรื่องอะไรเลยมันเป็นความผิดของกระหม่อมฉันเองกระหม่อมฉันบุญพาน่ะเข้ามาในอุทยานหลวงพี่จันแจ่มไม่รู้เรื่องเลยพะยะค่ะ
พูดจบหรือยังฮะแหมอุตส่าห์เสี่ยงตายเข้าไปในตำหนักของหญิง หญิงก็คิดว่ามีเรื่องอะไรที่แท้ ก็เป็นเรื่องของพี่จันแจมนี่เองนี่ ถ้ารักกันน่ะรักกันมากก็ไปอยู่ด้วยกันเลยสิมาขอร้องหญิงทำไมฮะ
สงสัยจะหึง
น่าหมั่นไส้จริงๆเลย
ขอเดชะพะยะค่ะองค์หญิง
ทำไม
กระหม่อมฉันบุญพาน่ะ รู้ตัวกระหม่อมฉันดีพะยะค่ะ องค์หญิงจันทาไร เปรียบเสมือนเพชรที่ประดับอยู่บนยอดวิชยมงกุฎของแผ่นดิน ส่วนกระหม่อมฉันบุญพาคนนี้นะ ถ้าจะเปรียบได้มันก็เป็นได้เพียงแค่ทอง ที่รัดข้อพระบาทขององค์หญิงจันทาไรเท่านั้นเองนะพะยะค่ะ
แหม บุญพา ช่างกล้าพูดจริงๆเลยนะ ปากดีแบบนี้เนี่ย เอ่อเธอว่า หน้าตัดลิ้นให้ขาดไปเลยดีไหม
อุ๊ย องค์หญิงจะตัดลิ้นกระหม่อมฉันเลยเหรอพะยะค่ะ
ใช่ ทำไมอ่ะ
คนไม่มีลิ้นน่ะมีเมียสามคนใช่นะ
หมายถึงอะไรเนี่ยฮะ
ก็ ชาละวันไงพะยะค่ะ
ฉลงฉลงอะไรยังไม่รู้เรื่องทั้งนั้นแหละนี่
เอ้า
ลูกใครเนี่ย
อะไรอะพะยะค่ะองค์หญิง
หญิงก็ไม่รู้เหมือนกันบุญพาหญิงไม่มาเล่นกับเธอแล้วนะ
ลูกทหารวิ่ง เฟิ้มไปหมดเลย
ในเมื่อหญิงตัดไปแล้วเจ้าหญิงคืนคำได้ไงล่ะฮะไปเลย
ตกใจ องค์หญิง แต่ว่ากระหม่อมฉัน ยังไม่ได้คำตอบเลยนะพะยะค่ะว่าองค์หญิงน่ะจะยกโทษให้พี่จันแจ่มหรือเปล่าถ้าหากว่าองค์หญิงยกโทษให้กระหม่อมฉันบุญพาจะได้รีบไปบอกพี่จันแจ่มเลยตอนนี้นอนไม่หลับเลยพี่จันแจ่มร้องไห้ทั้งคืนเลยพะยะค่ะ
หญิงไม่ยกโทษเลยทั้งนั้นแหละก็หญิงตัดไปแล้วเจ้าหญิงคืนคำได้ไงล่ะฮะไปเลยกลับไปนอนที่ห้องเธอได้แล้ว
องค์หญิงไล่กระหม่อมฉันเหรอพะยะค่ะ
ก็ใช่นะสิแหมคำพี่จันแจ่มสองคำพี่จันแจ่ม ไปเลยไปไหนก็ไปเลยหญิงไม่อยากเห็นหน้าเธอแล้ว
ก็ได้พะยะค่ะถ้าหากว่าองค์หญิงไล่กระหม่อมฉันขนาดนี้แล้ว กระหม่อมฉันบุญพาก็ ก็คงต้องกลับจริงๆแล้วล่ะพะยะค่ะ
ก็ดี
อืม
กลับไปเลยนะ
ตอนนี้
กลับแล้วก็ต้องมาอีกไม่ต้องมาขอร้องอ้อนวอนหญิงเลย หญิงช่วยอะไรไม่ได้หรอก ดีพรุ่งนี้นะจะได้ตายตายทั้งคู่ไปเลย
กลับแล้วนะ จะกลับ
เป็นคนยังไงนะฮะ หน้าหมันไส้จริงเลยกลับไปเลยไม่ต้องมาอีกนะ บุญพา บุญพา บุญพา
เสียงเงียบไปแล้วครับพี่น้อง
อ้าว อะไรกันเนี่ยฮะ นี่ทำไมเป็นคนซึนแบบนี้ไม่รู้เรื่องเลย ก็ ที่ไล่ไปน่ะก็แค่ปากแข็งไม่งั้นนั่นแหละ อะไรกันขี้น้อยใจไปได้ เธอน่ะไม่รู้อะไร คนอื่นน่ะ เขา เขาชอบตัวตั้งแต่วันแรกที่เห็นแล้ว เฮ้ยขี้น้อยใจทำเป็นเด็กไม่ได้ นิสัยไม่ได้
เฮ้ย
ชอบใครนะพี่ยะค่ะ
ชอบ ชอบชอบ ชอบพี่แหบวะ
องค์หญิงพูดจริงหรือเปล่า
ทำไม ไม่จริงนี่ แล้วยังไงเนี่ยฮะ